Camry เข้าใหม่ครับ คันนี้โคตรน่าใช้ได้ปี 2021 และเป็นตัวท็อปเครื่องเบนซินนะครับ 2.5 ตัว G ฟังก์ชันครบๆครับ มี blind spot monitor นะ มี cruise control ครับ และมี paddle shift ด้วยตัวท็อปเบนซินนะ กุญแจสำรองครบๆนะ เกียร์8 speed มี Eco Normal Sport ครับ กุญแจ 2 ดอกแบบนี้ไม่ต้องมาขอกันนะ มีครบๆเลย ใครหานะครับ Camry สักคันครับ 2.5 ตัว G ตัวท็อปเบนซินราคาหายไปเกินครึ่งได้ปี 21 ราคาแค่ 700,000 กลางๆเอง ใครสนใจอยู่ผมรีวิวให้ละเอียดอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจ Camry มือ 2 ที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์ครับสุวินทวงศ์46สำนักงานใหญ่แห่งใหม่นะครับ เมื่อวานนี้มี Camry เข้ามาหลายคัน มี Altis เข้ามาหลายคัน มี Corolla Cross เข้ามาหลายคันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆครับมารับชมมารีวิวแบบคันเดี่ยวๆนะ ให้รับชมกันนะ อย่างคันนี้เป็น 2.5 รุ่น G ครับ ปี 21 ราคาดีนะ 700,000 กลางๆ ส่วนคันนี้ครับ 700,000 ต้นๆ ไมล์ประมาณ 80,000 เอง ได้เป็นปี 20.21 ครับ แต่คันนี้จะเป็น 2.0G นะครับ มา แต่เดี๋ยวผมคลิปนี้ขอพาดูคันนี้กันก่อนนะ คันนี้คลิปจะลงพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ลงคันนี้ก่อนนะสำหรับ Camry คันนี้ครับ 2.5 รุ่น G แลกรับเข้าใหม่เป็นรถหน่วยงานมือเดียวประวัติศูนย์นะครับ กุญแจสำรองครบๆ 2 ดอกนะคันนี้ไมล์ประมาณ150,000ปี 21 ออกมาใหม่ประมาณ1.5 ล้านกว่านะครับ เป็นตัวท็อปของเบนซินนะใน Camry gen ก่อนหน้าปัจจุบัน ใครสนใจมาจัดได้ราคามันหายไปประมาณครึ่งหนึ่งแล้วนะราคาหายไปเกินครึ่งหน่อยๆนะ แต่คุณยังได้รถปี 21 ครับ ติดไมล์เยอะนิดหน่อยนะประมาณ150,000นะครับ แต่คุณไว้วางใจได้สบายใจได้เพราะอะไรหนึ่งเลยนะครับ พวกนี้เช็คศูนย์ตลอดทุกหมื่นโลนะครับ ประวัติศูนย์ครบครับ แล้วคุณดูดิสภาพแรกรับมันกริบมากนะ แรกรับสวยมากครับกุญแจสำรองครบนะสภาพดีนะครับ และทุกคันนะครับเพชรยนต์เราตรวจรถให้คุณนะครับ 215 จุดครับ โดยบริษัทชิคนะจะมีใครจองเข้ามาปุ๊บผมให้ชิคเข้ามาตรวจวันถัดไปเลยนะ ตรวจ body ภายนอกครับ ห้องโดยสารภายใน ระบบไฟฟ้า เครื่องยนต์และเกียร์ครับ และโครงสร้างหลักของตัวรถครับ ใครหา Camry ครับหล่อหรูระดับผู้บริหาร ในราคาหายไปเกินครึ่งนะครับ มาจัดคันนี้ได้เลย เป็นแบบเบนซินล้วนครับ เครื่อง 2.5G 2.5G นะครับ แจ้งก่อนว่ามันมีอะไรที่มันเหนือกว่า 2.0G บ้างหนึ่งเลยครับ แม็กเป็น 18 นะ และยาง run flat ตัวหน้าแคบแบบนี้นะครับ มันก็รถใหญ่อะครับ แม็กใหญ่มันก็จะดูเข้ากันเนาะ แล้วลายสวยด้วยนะสองนะครับ จะมีในส่วนของซันรูฟให้นะครับ ตัว 2.5G เนี่ยมีซันรูฟให้แล้ว 3 นะครับ มีเกียร์ครับที่มันเป็น 8 speed นะ ถ้า 2.0 ครับ เกียร์ 6 speed การเปลี่ยนเกียร์อะไรเงี้ยมันก็ความถี่มันจะต่ำกว่า แต่ถ้าเกียร์8 speed มันเปลี่ยนแบบ smooth กว่าไงนะครับอัตราเร่งอะไรเงี้ยมันดีกว่าครับแล้วแรงม้าคุณได้ถึง200กว่าม้านะครับคุ้มค่าครับเอาไปใช้งานต่อวิ่งไกลวิ่งใกล้ก็คุ้มนะครับการเปลี่ยนน้ำมันนะ 2.5 กับ 2.0 พอกันเลยเพราะอะไรเครื่องใหญ่ body ใหญ่กับเครื่องขนาดกลางกับ body ใหญ่เนี่ยมันการกินน้ำมันนะครับมันก็เลยแบบอ่ะอัตราเร่งช้ากว่าแต่กินน้ำมันพอๆกับ 2.5G แบบนี้เลยนะครับใครสนใจมาจัดได้และอย่างที่3ครับ มี Paddle Shift Paddle Shift ดียังไงเวลาเราวิ่งไกลเนาะ เราขับไปออกมอเตอร์เวย์เนาะออกโทเวย์อะไรแบบนี้นะคุณ change เกียร์เองผ่านพวงมาลัยได้นะครับแต่ถ้า 2.0 รุ่น G ยังไม่มีนะหลักๆเลยถ้าเป็นสมรรถนะนะเกียร์ครับดีกว่าเกียร์ตัวใหม่กว่าได้8 speed แล้วนะ2นะครับเรื่องของแรงม้าเยอะกว่า3มี Paddle Shift ครับ cruise control มีให้เหมือนกันทั้ง 2.0 กับ 2.5 นะอ่ะน่าใช้กว่าผมฟันธงเลยถ้าผมซื้อใช้เองนะผมซื้อ 2.5 นะผมว่ามันครบกว่าแล้วกันใน rate ราคาที่มันใกล้กันอะราคาต่างกันอาจจะประมาณ 40,000 30,000 50,000เนี่ยผมว่าราคามันใกล้กันนะ เล่น 2.5G ไปเลยนะครับคุ้มค่าครับคันนี้ 769,000 บาท ฟรีดาวน์คุณจะผ่อนอยู่ประมาณ 769 ก็ผ่อนมาสัก 12,000 กว่านะไม่ข้าม 13,000 แน่นอนนะครับ 12,000 700-800 อะไรประมาณนี้นะครับไปสนใจก็จัดได้นะติดต่อหาผมเป็กผู้จัดการฝ่ายขาย 065-951-3374 ไลน์ครับ @pek152 ครับช่วงนี้ดอกเบี้ยต่ำครับ เริ่มต้น 2% ต้นๆเองนะสำหรับปี 21 แบบนี้นะผมมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านทั่วไทยครับแต่ถ้าคุณอยากฟรีดาวน์ 12,000 กว่าๆไม่ข้าม 13,000 จัดได้เลยสำหรับคันนี้มาดูด้านหน้าดีกว่าโคมไฟครับเป็น LED projector ครับมาพร้อมกับไฟ daylight ให้นะเป็น LED แล้วนะครับไฟหลอดจะเป็นสีขาวๆนะรวมแสงและยิงเป็นเส้นตรงครับตรงลูกแก้วเขานะแล้วก็ด้านหน้าครับกันชนเป็นสีออกเทา glossy นะเทาเงาๆแบบนี้เลยนะดูแบบเข้ากันเนาะรถสีดำครับตัดกับสีออกเทา glossy ครับเข้ากันสุดๆเลยนะมีไฟตัดหมอกที่มันเป็นแบบ LED ให้คุณแล้ว นะมีไฟตัดหมอก LED ครับสันเหลี่ยมโคมฝากระโปรงสวยๆนะแล้วคันนี้นะครับคุณดูดิกระจกเดิมอ่ะไม่มีเปลี่ยนไม่มีแตกไม่มีร้าวภาษี69เรียบร้อยกุญแจสำรองมีให้คุณครบถ้วนนะด้านข้างครับโป่งซุ้มล้อแนบชิดสนิทครับแม็ก18ดิสเบรก4ล้อเรียบร้อยแล้วสันเหลี่ยมคมสวยๆมีร่องรอยเล็กๆน้อยๆเป็นเรื่องปกติของรถมือสองนะคันนี้ผมย้ำคุณนะว่ารถมันเป็นรถแรกรับครับแรกรับเข้ามาใหม่ล้างเสร็จไถคุณดูเลยยังไม่ได้เก็บงานใดๆนะครับเดี๋ยวเก็บงานสวยกริปแน่นอนนะรถเกรด A เป็นแบบนี้นะครับเข้ามารอยแบบบุบรอย ชนมาถึงโครงสร้างเนี่ยไม่มีแน่นอนนะครับเพชรยนต์เราเปิดมา26ปีแล้วนะรับประกันด้วยชื่อเสียงบริษัทนะครับไม่งั้นไม่ได้เปิดมาใหญ่โตขนาดนี้นะมีสต็อกประมาณ500คัน นะครับสนใจก็สามารถแวะมารับชมได้นะที่สำนักงานใหญ่ดีกว่ารถเข้าใหม่ สดๆกว่าใหม่กว่าเงี้ยก็จะอยู่ที่สุวินทวงศ์46นะครับสนใจทักเข้ามา 0659513374 ครับ Line @pek152 ด้านท้ายครับนะมีโลโก้ 2.5G อยู่นะไฟท้าย LED Light Guide ทะเบียน55660 นะแล้วก็มีเซ็นเซอร์หลังให้คุณแล้ว4จุดท้ายครับเปิดแบบนี่มันจะมีโช้คขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมนะก็ประหยัดแรงเราเนาะเวลาเราจะเปิดฝาท้ายนะครับจะมีโช้คเด้งขึ้นให้อ่ะมาเช็คโครงสร้างด้านท้ายกันดีกว่า ไฟท้ายไทโคอิโตะซีลซิลิโคนครับแล้วข้างในตรงนี้สีด้านๆเดิมๆเลยซีลเรียบๆรูระบายอากาศต่างๆอยู่ครบๆครับกระจกหน้าเดิมกระจกหลังก็เดิมแบบนี้คุณนะมีคราบฝุ่นนิดหน่อยนะมันแลกรับเข้าใหม่นะครับหัวน็อตครับไม่มีรอยแกะขันแกะขยับบนล่าง สภาพดีนะครับถ้าไม่ได้แกะฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็คงไม่ได้แกะนะ แต่เดี๋ยวให้ดูก็ได้นะเพราะว่าเขาจะแกะเขาต้องเปิด2ฝั่งเห็นไหมคุณดูหัวน็อตเขาดิ นะครับไม่มีรอยแกะขันไขขยับเลยสภาพดีมากนะถ่ายจ่อๆให้คุณดูแบบนี้นะครับผมรีวิวละเอียดเหมือนกับพี่ๆมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เองนะนี่โครงสร้างด้านหลังนะคันหลังอยู่ครบครับ ใครหาแคมรี่สักคันครับคันนี้คุ้มป้ายแดงออกมาประมาณ1,550,000อ่ะ นะตัว 2.5G เนี่ยตอนนี้เหลือแค่769เองหายไปเกินครึ่ง อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงล้อแม็กนะครับอยู่ครบแล้วโครงสร้างด้านหลังเดิมๆเลยคุณดู นะสีเหล็กเป็นสีดำนะแล้วเขาชุบสีพื้นคือสีนั่นแหละ นะเป็นสีแบบออกเทาด้านนะเป็นสีกันสนิมนะครับ อ่ะคุ้มค่าครับไมล์ประมาณ150,000วิ่งต่อได้ยาวครับมัน150,000นะครับแต่มันไม่ใช่รถบ้านเป็นรถหน่วยงานพวกนี้เขาเช็คศูนย์ตลอดอยู่แล้วหมื่นโลเข้าศูนย์หมื่นโลเข้าศูนย์นะ คุณดูดิโป่งซุ้มล้อฝั่งนี้นะแม็กลายเท่ๆนะไม่มีรอยเบียดฟุตบาทใดๆนะครับสภาพดีมากใครหา 2.5 ตัว G นะครับคันนี้ตัวเลือกอันดับ1แน่นอนติดต่อเข้ามาครับ 0659513374 Line @pek152 ได้ปี21ครับแต่ราคาแค่769เองนะโป่งซุ้มล้อหน้าแนบชิดสนิทนะแม็กสวยเลยนะครับด้านข้างตรงนี้ มี blind spot monitor ให้คุณแล้วนะใครจะมาแซงมีไฟโชว์ขึ้นนะครับแล้วก็กุญแจก็เป็นแบบ keyless ครับมาดูภายในโอ้โหเบาะแน่นตึงนะครับเบาะแน่นตึงสภาพดีเลย Memory Seat ให้คุณแล้ว2จุดครับกระจกเป็น All Auto นะ Push Start ครับมี Cruise Control มี Paddle Shift ให้คุณแล้วนี่มี Paddle Shift ให้ด้วยนะบวกลบตรงนี้ได้เลยนะตรงนี้ก็สั่งการด้วยเสียงได้นะพวงมาลัย multifunction เต็มระบบนะครับ เบาะสภาพดีมากนะคันนี้นี่คือแลกรับนะ แลกรับเข้ามาใหม่นะครับเพชรยนต์เราขายรถแบบคัดเกรด A นะครับ เข้ามาก็ไม่ต้องทำอะไรเยอะเนาะเอาไปเก็บงานเล็กๆน้อยๆนะครับเราไม่ได้เอารถที่แบบต้องเกรด B อ่ะเกรด C ยังไม่เอามานะครับเอาแค่เกรด A เข้ามาเพื่อความสบายใจนะครับความสบายใจของลูกค้าและนะครับเรากล้าการันตีเนี่ยที่คุณเห็นนะ แลกรับผมก็กล้าถ่ายนะ บางที่แลกรับเขาไม่กล้าถ่ายนะเพราะว่าเขาต้องเก็บงานเยอะใช่ไหมผมก็ถ่ายเลยนะครับเพราะว่าเราเห็นกันพร้อมๆกันแบบนี้แหละนะครับนี่ไมล์150,000ไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับโหมดต่างๆนะครับเนี่ยฟังก์ชันข้างบนเนาะ BSM RCTA นะครับ Parking นะครับพวกนี้เซ็นเซอร์ก็ทำงานปกติ นะความปลอดภัยมันดีอยู่แล้วนะนี่ก็หน้าจอเป็น touch screen นะครับ หน้าจอ touch screen แล้วนะผมว่าสีขาวมันแสบตาไปหน่อยอ่ะผมเปลี่ยนเป็นสีเข้ม นี่หน้าจอก็ใช้งานง่ายนะ UI ใช้งานง่าย นะครับแล้วก็มีกล้องถอยเนาะ นะมีจอ touch screen ให้คุณแล้วเรียบร้อยนะใช้งานง่ายนะครับ ก็เวลาถอยก็มีตรงนี้ขึ้นก็กะระยะมันก็ปลอดภัยกว่านะครับแอร์เป็น Dual Zone แล้วนะครับแอร์เป็น Dual Zone แยกซ้ายขวากด auto ได้ นะแล้วก็มี Wireless Charger นะครับมีแท่นชาร์จไร้สายตรงนี้ให้เอามือถือไปวางก็ชาร์จได้นะมี Power Outlet มี USB นะครับ AUX มีให้ครบแล้วตรงนี้ อันนี้ก็เนี่ยตัวชาร์จนะครับ สนใจมาจัดได้นะครับเบรกมือไฟฟ้าตามที่บอกนะถ้าเป็น 2.5G มันจะมีโหมด Eco Normal Sport แต่ถ้า 2.0 รุ่น G จะไม่มีตรงนี้นะครับเพราะว่ามันเกียร์มัน6 speed นะครับเรื่องของ ความฉลาดของเกียร์มันสู้ตัวนี้ไม่ได้นะนี่เป็นเกียร์ตัวใหม่ครับดีขึ้นนะการเปลี่ยนเกียร์ smooth กว่านะครับแล้วก็อัตราเร่งมันดีเพราะมันสัมพันธ์กับแรงม้าที่เขาได้200กว่าม้านะเครื่อง 2,500 ด้วยนะเบรกมือก็ไฟฟ้าครับ Eco Normal Sport มีคุณครบแบบนี้กุญแจ2ดอกไม่ต้องมาขอกันนี่กุญแจครบ2ดอกนะครับ นะนี่ไปทำเองนี่ถ้าทำจากศูนย์ก็ 8,000 ไหม ทำร้านนอกก็ 4,500 นะครับเรามีให้คุณครบแล้วคันนี้กุญแจ2ดอกครบย้ำนะไม่ต้องไปทำเองนะครับตรงนี้ก็เป็นลาย Kevlar ไม้สำหรับ 2.5G นะครับตรงนี้ก็เหมือนกับ 2.0G นะเป็นลายเดียวกันมี ตัว blind spot และตัวนี้ครับไฟสร้างบรรยากาศนะผมเรียกภาษาไทยเลยนะครับมีให้เหมือนกันนะแต่ตรงนี้ที่ไม่จุดแตกต่างกับ 2.5G นะก็คือตรงนี้แหละลาย แตกต่าง 2.0G นะ 2.0G จะเป็นสีดำนะตรงนี้จะเป็นลาย Kevlar ไม้นะครับเบาะก็ปรับไฟฟ้าได้นะครับทั้งแบบ ข้างหลังกับข้างหน้านะคนนั่งหลังเขายื่นมาปรับแบบนี้ได้เนี่ยเลื่อนให้มันแบงหน้าอย่างเงี้ยนะครับสะดวกนะเบาะแล้วคุณดูเบาะเขาดิแน่นตึงไหม นะครับกระจกก็ตัดแสงออโต้นี่มีสลูปให้เปิดได้นะเปิดได้ปิดได้นะครับสำหรับสลูปเขา มีสลูปครับถ้าคุณไม่ชอบแบบเฮ้ยแดดประเทศไทยแรงนะคุณก็ปิดนะเห็นไหมข้างบนเขามีฟิล์มให้นะกระจกมันมืดนะ แล้วก็เราก็ปิดตรงนี้เลยปึ้งจบ นะก็แดดไม่เข้าแล้วนะครับสนใจมาจัดได้นะสำหรับคันนี้ 2.5G สภาพกริปครับนะติดไมล์นิดหน่อยนะไมล์มัน150,000แต่คุณดูสภาพเขาดิ ผมเรียนตามตรงนะคันนี้ไมล์150,000นะแต่มันบางทีสภาพดีกว่าพวกไมล์120,000อีกอะนะข้างในสภาพใหม่มากนะครับ นะเจ้าของเดิมเขารักษานะพวกนี้แอร์หลังมีที่ชาร์จโทรศัพท์หลังมีครับมีที่วางแขน มีที่วางแก้วน้ำมีม่าน manual นะแล้วก็มีม่านหลังนะครับข้างหลังให้เป็นม่านไฟฟ้าข้างๆจะเป็น manual นะม่านหลังมี3จุดเนี่ยผมนั่งจริงเลยคุณดูดิตะกี้เราเซตแบบนั่งจริงนะคนข้างหลังแบบโหเหลือมา3กำปั้น นะครับเหลือ3กำปั้น โหกว้างมากคุณดูดิวางขา นะครับอ่ะกว้างเลยนะแล้วข้างบนก็เป็นพวกไฟ LED ให้คุณหมดแล้วนะ ใช้งานง่าย มองไปด้านหน้าครับคอนโซลสีดำสวยๆเลย นะด้านบนก็ไม่มีรอยยันไม่มีรอยเจิมใดๆครับใครหาอยู่นะครับอยู่ไม่นานแน่นอนใน rate ราคาแค่769เนี่ยแต่คุณได้ปี21ต้องบอกตามตรงนะล็อตก่อนหน้าเนี่ยปี19อ่ะผมก็ขายราคาประมาณนี้แหละแต่ล็อตนี้คุณได้ปี21นะครับรถเพิ่งเข้านะลูกค้าเริ่มทยอยถามมาเยอะแล้วสำหรับ 2.5G นะเขาไม่ทันคันก่อนหน้านี้ไง นะแต่คันก่อนหน้าเนี่ยราคามันสูงกว่านี้นะปี21มั้ง799นะแต่ไมล์มันประมาณเท่าไหร่ 90,000 ไหมแต่คันนี้ไมล์มัน 150,000 เยอะกว่า 60,000 โลครับแต่คุณประหยัดไป 30,000 บาทอะผมว่าคุ้มนะ ใช้งานต่อยาวๆครับพวกนี้เช็คศูนย์ตลอดนะครับและเพชรยนต์นะครับเราเตรียมรถให้คุณนะโดย ไทยพัฒนะเช็คช่วงล่างทุกอย่างให้หมดนะแล้วก่อนเช็คเนี่ยมีเจ้าหน้าที่มาตรวจรถให้คุณด้วยนะ215 จุดตรวจเสร็จออกเอกสารการันตีให้คุณอ่ะมาดูโครงสร้างดีกว่านะครับเดี๋ยวพาพี่ๆมารับชมโครงสร้างครับหัวน็อตนี่ไม่มีรอยแกะนะน็อตซอกประตู สภาพเดิมสภาพดีนะสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบๆครับเดี๋ยวดึงด้านข้างให้ดูตรงนี้คุณดูดิบันไดเขายังไม่แกะเลยอะนะสำหรับพลาสติกรองฟิล์มรองเนาะนี่กระดูกงูสปอนเมนอาร์คมๆชัดๆนะสภาพดีเลยนะครับรับประกันไม่มีรอยเคาะไม่มีรอยโป๊สีไม่มีรอยทำใหม่ครับนะด้านบนครับหลังคากระจกเนาะแล้วก็ข้างหลังตรงนี้ก็ไม่มีรอยบุบใดๆเลย นะหา Camry นะครับคันนี้ครับตอบโจทย์คุณอย่างแน่นอนได้ตัวท็อปครับ ได้ตัวท็อปเครื่องเบนซิน 2,500 รอยหนีบชุบเบาะสีอยู่ครบครับตรงนี้ห้ามไม่มีนะถ้าเขาพ่นทับคือเขาโดนมาข้างๆอ่ะหรือถ้าคุณแกะมาคุณเจอรอยแบบโป๊สีเนาะอันนั้นก็เดินหนีเลยนะรถมันน่าจะโดนข้างมาจนถึงแบบประตูอ่ะมันน่าจะโดนแบบหนักอยู่อ่ะใครสนใจคันนี้ครับติดต่อหาผมครับเป็กผู้จัดการฝ่ายขาย 065 951 3374 Line แอดครับ PEK 152มาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับมาดูฝั่งนี้กันบ้างนี่แผ่นเพลทครับของเดิมปี 21สติ๊กเกอร์คำเตือนต่างๆอยู่ครบครับหัวน็อตไม่มีรอยแกะ ขันไขขยับนะสภาพดีมาก นะครับเช่นเดียวกับฝั่งนี้เนี่ยหูด้านหลังเบาะแบบตึงมากเนาะ เบาะสภาพดีนี่คือแลกรับนะผมย้ำนะล้างแค่น้ำเปล่าภายนอกแล้วถ่ายให้คุณดูเลยนะยังไม่ล้างภายในเลย รอยหนีบชุบเบาะสีครับสปอตเมนอาร์คมๆชัดๆครับสนใจคันนี้มาจัดได้นะครับติดต่อหาผม 0659513374 Line แอดครับ PEK 152 โครงสร้างเดิมกระจกเดิมนะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่มาตรวจรถให้คุณอีกนะภาษี69เรียบร้อย นี่อะดูด้านหน้าดีกว่า เครื่องยนต์นะครับ 2,500 ซีซีครับได้ประมาณ209แรงม้านะอัตราเร่งดีเกียร์8 speed มีโหมดสปอร์ตมีโหมด eco มีโหมด normal นะตรงนี้โช้คก็ใช้งานดีปกตินะครับหัวน็อตฝาคุณดูดิ ไม่มีรอยแกะครับไม่มีรอยขันไขขยับเลยสภาพดีมากนะครับซีลซิลิโคนรูระบายอากาศนะสติ๊กเกอร์คำเตือนต่างๆอยู่ครบให้คุณเอาไปใช้งานต่อแบบชิวๆนะคันนี้ครับใช้งานต่อยาวๆนะด้านหน้าครับโครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไม้ก็ไม่ใครสนใจครับ Camry 2.5 รุ่น G คันนี้ปี 2021 เลยนะราคาหายจากป้ายแดงเกินครึ่งหนึ่งนะแล้วก็ที่สำคัญนะครับคันนี้ ราคาแค่ 769,000 ฟรีดาวน์คุณผ่อนประมาณ 12,000 กว่าๆนะ อันนี้คือผ่อน 7 ปีฟรีดาวน์นะครับ ผมมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านทั่วไทยครับ สนใจมาจัดได้ วันนี้ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับ จะได้ไม่พลาดอัปเดต Camry สวยๆที่เพชรยนต์แบบนี้ วันนี้ขอตัวก่อน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ